นักเรียนสวัสดีครับ ฮัลโหล อ้าววันนี้เราจะมาเรียนวิชานี่ครับสังคมเพื่อการนำไปดำเนินชีวิต เราดูตรงนี้นะครับ ครับผม อ้าวเด็กชายโยทัศน์ ทำอะไรเนี่ย ครูให้ดูกระดานไง ลุกมาเลยมาให้ครูตีตูดเลยมา
มองไม่พี่ครับ
ลุกมา
เยี่ยมมากเลย
อ้าว
อ๋อ ผมเลยยาดีเลยมากเลยครับ
เออรู้ไหมว่าการทำร้ายเด็กจนมีบาดแผลเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ
ขอโทษครับผอ
เดี๋ยวเชิญพบผู้ปกครองของเด็กหน่อยนะครับ
ครับ
เอา ได้
คุณรู้ไหมที่คุณทำกับผม
ขอโทษครับ
คุณทำอะไรผมไป
ลูกคุณครับลูกคุณเล่นโทรศัพท์ในห้องเรียนครับผม
คุณทำเกินไปนี่คุณดูคุณดู คุณดูผม
ขอโทษครับ ขอโทษครับผู้ปกครอง
กฎหมายมาตรา 295 ผู้ใดทำร้ายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2 ปี หรือปรับไม่เกิน40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ขอโทษนะครับนักเรียนแล้วก็ผมขอโทษผู้ปกครองนะครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
แต่ผมก็รักโรงเรียนนะครับครู ก็เพราะโรงเรียนที่ทำให้ฉันได้ผ่านมาเจอและพบเธอก็เพราะโรงเรียนที่ทำให้ฉันและเพื่อนได้เจอกันเสมอโรงเรียนที่ทำให้เจอเหตุการณ์ที่ไม่คิดจะได้เจอ นึกถึงวันที่พวกเราได้นั่งเรียนด้วยกันหน้าตึกขาววันที่เพื่อนฉันนั้นเคยช้ำใจเพราะเคยโดนทิ้งจากสาวๆได้เล่นกีฬาได้เล่นดนตรีเรื่องราวดีๆที่ได้ผ่าน